เราดูข่าวสดๆร้อนๆนะ จริงๆมันก็เป็น breaking news สักประมาณตอนตีสองตีสองกว่าๆนะเกือบตีสามแหละตีสอง58นาทีผมจำได้นะตีสอง37นาทีนะก็มีข่าวรายงานจากกระทรวงกลาโหมนะแล้วก็ทำเนียบขาวของสหรัฐนะว่ามีการสอยวัตถุต้องสงสัยอีกแล้วนะเป็นอันที่2ที่ลอยเข้ามาในน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกา ครั้งนี้สอยตั้งแต่ Alaska เลยเพราะว่าคราวที่แล้วโดน Senate ทั้งหลายเนี่ยทำไมไม่สอยตั้งแต่ Alaska นะฮะตอนนี้ก็สอยตั้งแต่ Alaska เลยนะ Coast of Alaska คือเขาใช้คำว่า high altitude object นะที่ high altitude object นะครับที่ใช้คำนี้เพราะว่าเนี่ยที่ White House เขาบอกว่าที่ใช้คำนี้เพราะว่ามันเป็นคำที่อธิบายสิ่งสิ่งนี้ได้ดีที่สุดนะครับ We call this an object because that's the best descriptions we have right now นะณตอนนี้ก็คือเป็น description ที่ดีที่สุดที่เรามีละ right now นะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร มันก็จริงๆผมว่าเขารู้นะมันคืออะไรแต่เขาไม่ยอมเรียกอันนั้นมากกว่าผมไปดูซากที่ตกลงมามันก็เหมือนบอลลูนอ่ะมันก็มีไอ้ร่มชูชีพอะไรอย่างนั้นนะมันก็คล้ายๆบอลลูนอ่ะแต่เขาไม่ยอมเรียกบอลลูนนะเพราะว่าไอ้วัตถุต้องสงสัยอันที่2เนี่ยมันลอยต่ำกว่านะ บอลลูนที่แล้วเนี่ยมันลอยประมาณสัก 60,000 ฟีตนะไอ้เนี่ยลอยประมาณสัก 50,000 40,000 ถึง 50,000 เองนะต่ำกว่าซึ่งพอมันลอยต่ำกว่าแล้วเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อการบินนะมันค่อนข้างจะอยู่ในระดับที่นักบินเขาบินกันละเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยต้องสอยนะครับอันนี้กระทรวง กลาโหมออกมาชี้แจงนะฮะแล้วก็เพิ่งสอยไปเมื่อคืนสดๆร้อนๆเดี๋ยวยังไง รอคำชี้แจงจาก ไบเดนแล้วก็อะไรต่างๆเองนะนี่ยัง breaking news อยู่เลยนะเพิ่งอัปเดตเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วนะครับเนี่ยเขายังใช้คำว่าวัตถุต้องสงสัยอยู่นะก็ยังไม่ยอม confirm ว่ามันเป็นบอลลูนหรือเปล่าประมาณนั้นอัปเดตเมื่อ2ชั่วโมงที่แล้วอ่ะก็นำมาฝากกันแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะสอยด้วย F22 แล้วก็แบบทำไมมันมีเยอะจังวะมีอะไรก็มาหลายหลายจุดจังเลยนะก็
People ask
เดี๋ยวให้ดูข่าวนิดนึงนะเป็น breaking news เมื่อคืนเลยนะเป็นอะไรที่ค่อนข้างแตกตื่นกันพอสมควรสำหรับที่สหรัฐอเมริกาแต่ว่ามันก็ไม่เมื่อคืนหรอกมันตอนบ่ายเนาะช่วงบ่ายๆของที่ US นะเพื่อนๆที่ US ฟังอยู่ก็น่าจะมีข่าวไปทั่วประเทศละมั้งแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ confirm เดี๋ยวยังไงผมจะมารายงานอีกทีถ้ามันมี confirm อะไรเกิดขึ้นนะฮะโฆษณา CNBC นี่มันก็นานจริงนะเนี่ย <laughs> อ่ะโอเคมาแล้วนะฮะ breaking news
Back to Power Lunch. I'm Dominic.
We want to call your attention to some breaking news we have out of Washington, D.C., where the Department of Defense right now says that it was tracking a high-altitude object over Alaskan U.S.
มาจากวอชิงตันดีซีนะครับ
airspace in the last 24 hours, and that the object was flying at about 40,000 feet.
High altitude object นะ
President Biden had ordered the military to shoot down this particular object.
ไบเดนรีบสั่งยิงเลยนะครับ
The object was flying again at 40,000 feet. It posed a reasonable threat, says the Pentagon and says the Biden administration, a threat to the safety of civilian flight out of an abundance of caution. And at the recommendation of the Pentagon, the military was ordered to down the object. Some more color on this. It is unclear. They are calling this an object because that's the best description that they currently have right now. They do not know who owns it, whether it was state-owned
ไม่รู้ว่าเรียกอะไรดีก็เรียก
or private-owned, corporate-owned, or otherwise, where exactly it came from, or whether or not it was a balloon.
object ไว้ก่อนนะครับเรียกวัตถุ ไม่รู้ ว่าของใคร
Of course, all of this comes amid
เป็นบอลลูนหรือเปล่า
the news just this past week or so where the U.S. has shot down what was alleged to be a Chinese spy-type balloon. So we're keeping a close eye on all of this right now. Those are the headlines. This is a developing story right now, Tyler Kelly, but that's what we have. The briefing continues. We'll bring you more as we know more, but those are some of the headlines right now. Tyler Kelly, back over to you guys.
ก็ไบเดนรีบสั่งยิงเลยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยยิงช้าเกินไปนะคราวนี้ก็ยิงนะลอยต่ำกว่าแล้วก็บอกว่ามันเป็น threat นะมันเป็นภัยคุกคามกับเพนตากอนแล้วก็เป็นภัยคุกคามต่อการบินของในภาคประชาชนด้วยนะเครื่องบินพาณิชย์ก็บินระดับนั้นซึ่งก็น่าเป็นห่วงนะจริงๆ Object อ่ะผมเห็นแล้วล่ะมันมีรูปหลุดออกมานะเดี๋ยวผมให้ดูนะ New York Times ผมเจอ New York Times รูปหลุดมาอยู่เหมือนกันผมมันก็บอลลูนแล้ววะ <laughs> ถึงจะเรียก Object ก็ตามนะไหนวะเนี่ยมันก็เป็นไอ้ขาวๆอ่ะมันก็มีไอ้ส่วนที่เป็นผ้าใบอ่ะขาวๆอ่ะนะก็ไปเก็บลงมานะไม่เห็นแล้วนะหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะฮะเมื่อเช้าเห็นอยู่นะมันก็เป็นไอ้ขาวๆอยู่ดีอะแต่ว่ามันขนาดมันเหมือนจะเล็กกว่าไอ้อันเก่านะไอ้อันที่มันลอย 60,000 ฟีตอ่ะอ๋อมีรูปหลุดมาละผมก็เลยเห็นอยู่